เผยสเปค Nothing Phone 3 จะมาพร้อมฟีเจอร์ AI รุ่นแรกของแบรนด์ ล่าสุดจอมหลุดอย่าง @ifleak ได้ออกมายืนยันฟีเจอร์ของ Nothing Phone 3 ว่าที่รุ่นใหม่ของ Nothing ที่เตรียมจะมาเป็นสมาร์ทโฟนระดับเรือธงแล้วครับ ซึ่งจะเน้นไปที่เรื่องฟีเจอร์ AI เป็นรุ่นแรกของแบรนด์ด้วยครับ ตามข้อมูลที่เผยออกมาเป็นการยืนยันจากการส่งเมลมาจาก Carl Pei CEO ของ Nothing ที่ยืนยันว่าจะเปิดตัวในช่วงไตรมาสที่ 1 ของปีนี้ และมีการอัปเกรดในหลายด้าน ตั้งแต่ฟีเจอร์ AI พร้อมด้วยการขยายทีมทำฮาร์ดแวร์ของกล้อง และพัฒนาด้านซอฟต์แวร์ถึง 50%จากการที่มีการเพิ่มทีมงาน ก็หมายความว่า Nothing Phone 3 จะมีการพัฒนาทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ให้ดีขึ้นจากเดิมแน่นอนครับ โดยการเปิดตัวของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นี้ของ Nothing คาดว่าจะประเดิมที่ปี 2025 ด้วย Phone 3 และตามมาด้วยอีก 2 รุ่นอย่าง Nothing Phone 3A ใช้ชิป Snapdragon 7s Gen 3 และ Phone 3A Plus ครับ